บ่ได้อยู่บ้านสวนนี้ลุยนะคะมันอยู่บ้านสวนคุณยายสกีนะคะ ที่เป็นคำเตย
อุ๊ย ลุกยังไงอะ
เอาตายบ่คนลุก
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคน เห็นบ่นี้อีหยังนี่บ้านฮะเอิญสวิง แต่กรุงเทพบ่ฮู้ว่าเอิญเป็นอีหยังนะคะ ได้กะคุอันนึงสวิงอันนึง ไปหาป่าพี่น้อง มันลักป่าอยู่หน้าเพิ่นอย่าปากจักสิได้บ่ได้นะคะ
เลดี้วะ
นะคะ มาได้นี่วันนี้บ่ได้อยู่บ้านสวนนี้ลุยนะคะวันนี้อยู่บ้านสวนคุณยายสกีนะคะ ที่เป็นคำเตย
ลุกยังไงอะ
เอาตายบ่คนลุก
ไป
เลยโอ้
อุ้ย
เอา
อ้ายอ้ายโอ้ยอ้ายโอ้ย
เลิศจ้าเลิศบ่ล่ะคะ
เห็นบ่ยก
จ้า
โอ้
ว้าวหมานแล้วเป็นคน
ไม่แลก
เอ้ยหมอเห็น
ไม่แลกห้าม
ลงไปได้ปักคอก็อยู่นี่กว่าบ่ได้จักเที่ย
มาสิยอม
เออเอา
มึงสิตกใจตีแบง
บ่
แล้วเก่งๆแล้วลงไปแล้วได้ปักคอน่ะแล้ว
เราต้องงมนะคะพี่น้องงม
บักนาวหรือบักม่วง
พุ่น
กำลังไล่สดอยู่นั่นไปห้องซอยกันนั่น
ห้องเอาบักกอกใส่น่ะนี่
ไม่แลกใจคิด
เอาคอนปานนี้ก็มีปลาใหญ่เนาะ
โอ้ยปล่อยไปหลายเติบได้นี่
เอาบ่
เนียนค่ะ
โคตรจังได
ปลานานะนี่ปลานาจะปลาตานะจ๊ะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะนะคะพี่น้อง
ลงไปจังไหนได้ปักคอมันพวกกับมันเราน่ะว่า
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
นั่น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 
หากินแบบบ้านๆเมียฝรั่ง
ระวังปลาดุกด้วยจ้ะ
ปลาดุกเด้อค่ะ
ปลาอย่างนะ
ได้อีกแล้วพี่น้องปลาเข็ง
เออเลิศ
เอามาปิ้ง
ปิ้งนะคะปิ้ง
ได้
พุ่นเต็มอยู่พุ่นมีแต่ป่าเบิดได้พุ่น
ซ้อมทั้งน้ำได้หลาย
พุ่น
มาดาม เออ
โอ
จะกินไก่เบิดโลกนี่เนาะ
้
คือนกกระยางนี่เนาะมาดามกระไดหากินป่า
ปลาดุกพี่น้องปลาดุก
นั่นแหละว่าเงียงนะจ๊ะ
เอ้ยละมาหมานเถเลิศหลายเนาะลาวหนาคือเลิศ
ฝุ่น ฝุ่น
เอากี่ตมทาหนาน้ำ
บอกมาดามมาสิตมท้าฝ่ายหนานะแม่เล็กเมียท้อยลูก
เล็กงานวะพี่ มันจะเห็น
ลงไปอีกซ้อนั่นมันมองมันแห้งๆนั่นขอบๆนั่น
มองนี่บ่
แมนค่ะ
อารมณ์อันนี้ดิ
บ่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 
น้องจะเข้า เอา เมียท้อยจัง นี่
บ่จับมือไทยยังจะบ่ได้
เฮ็ดเอาบันนี้
ปาด ปลานี่ละมันแสบนี่
ไปถือไป
เอาบ่
เอาอีแบงลงไป
บอเดอร์ ไปยังบ่เทียงอยู่เอื่อย
ขนาดน้องสากระสาไม่ไหมบ่นี่นะ
อันนี้คือลอกของเก่าไงลอกขยายความกว้างอ่ะนะมาดาม
อือ อ๋อ
ลอกของเก่าออกอุ้ยนั่นดิ
แมน นี่ทั้งโฮมๆนี่สิตาไหลนี่
ป้าดุกมาหมุนอยู่พี่เต็มอยู่พี่
มันอันน้ำมันตม
จูนนี่ละว่านี่
มันอยู่ในตมในอีกที่อย่างกว่า
พุ่นกับส่วนทางพุ่นมิตาป่าฟูอังเลยอังลางอยู่นั่น
ถ้าคนที่เขาว่าลงจับเทียเด้ พอเดียวเบิ่งคือเขาว่าลงเขาอยาก
โดดกับข้อหาตุ่มเลย
ว่ามันอันนั้นเขาอยากเขาครบอันนั้นที่เขาคือผู้อื่นนะเอาขนมปังที่เขา
เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย
คือการดุก็อย่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาไม่
พุ่นอยู่ส่วนทางพุ่นเต็มอยู่พุ่นพุ่นมิตา
พอเรียนขี้ต้มแล้วพี่น้องเอ้ย
บอกว่าพี่ตีลงเฮ็ดผาสีปังงางสิน้ำ
นะจ๊ะ
เป็นแต่กินไก่เบิดโลกคืออย่าง
ค่ะ
ว้าว ไม่ไงใจมึงคืนเปิดตื่นเราอยู่นะเราเสียง
พี่
นั่นแหละ
คุณแม่สมอง
แต่งหน้าไปนอนไปจะได้ต้นตา
ปิ้งกินนะคะพี่น้อง
แล้วว่าครั้งหืดหูขึ้น
ปิ้งกินแบบแซ่บๆ
โอ้ยเดี๋ยวพูดตีบักน้ำมา
มีสิ่งใดที่ สิ่งไหนที่ทำได้และทำให้ FC มีความสุขก็จะทำนะคะพี่น้อง
นั่นเก็บไปเลย จะของกับนี้
อย่ามึงปลาขาวเนาะ
ทุกแล้ว
หมานคักคุณอ่ะ
เลยน้ำมันเลือดใช่ไหมน่ะ แต่แล้วลงอันนั้นเลือดลง
ปล่อยอีนี่บ่ได้นี่ไก่เบิด
เพราะว่าอยู่ไก่อยู่ไก่ซ้ำได้กะยากะอย่าลืมกำผืดเจ้าของนะคะ เททามันไปเลยล่ะ ซ่ามีแห้งเห็ด
พี่ไก่ไก่ไก่เอ็มเม็ดพ้อยผิดมะไทย
อุ้ย
อุ้ยห่างไก่เราเห็นบ่
ไก่ไก่แม่เต็ม
บ้านนี้ไข่แตกแล้วก็ให้ขึ้นเจ้าของบ้าน
อืม
อ้อมเลี้ยงอยู่
พูดอ่ะเอ้ยเบิ่งป่ามันขึ้นน้ำก้นเห็นบ่พุ่นนี่แต่ปลาดุก
ปลาดุกปากมือแล้ว
นั่นเอา
ปากกะยาเพื่อเอฟ
ย่างแบบแห้งกับบ้าน
เออ ถ้าเราบอก
ถึงมาใหม่ๆ
ใช่ละ
มอดไปหุ่น ไปฟังนั่งผลลูก ตากล้องกับเพียงกันทายได้พี่น้องอีตากล้องอีนึงหิวเข่า
ขอลางานจะอยู่
ขี่มอด อุ้ย อุ้ย
เว้ย
ปิ้งได้เนาะหมกได้เนาะ
มกได้ปิ้งได้จ้า
ใส่ลูกสาวทายพี่น้องเขาเจ้าว่าปล่อยได้ปลาคอใหญ่ เขาเจ้าลงเขาเจ้าบ่เคยได้จักเทื่อ ปลามันคือน้ำหลังบ่นี่
พูดได้พูดได้น่ะ
ไม่ใส่เราหัน
พูดได้ อุ้ยเต็มดินอยู่ค่ะ
โอ้โอ้ไปแล้ว
พูดน่ะอุ้ยเรือละเรือละอยู่
ความสุขพี่น้องเอ้ย อุ้ยหลายเติบอยู่เด้อมอด
หลาย
มันมักหมดดินเว้ย ปลาดุกปากมือนะพี่น้อง
เอากระดูกออก
โอ้ย
กระดูกน้อยมัน
มันนี่ก็สิได้ไปปิ้งกินเที่ยงนะคะ ปลาคอ
มันยังอีกอยู่ในตุ่มน่ะ
ของเด้อ
เดี๋ยวข้ามหาเลยเลิศเลยเก่งเก่งแล้วเก่ง
เอาฟังท่านอีกก่อนเด้อ
แล้วหมาเราลงตุ่มแต่คนที่หนีกูก็ยากกูก็บ่ลงจักเที่ย
มอนมาฟังนะพี่ น้องสาเพิ่นอันมันเป็นน้องสาเก่า น้องสาเก่านะคะบอกคิดว่าสิมีป่าละอันปานีนะคะพี่น้อง เออ หาอยากหากินเป็นสิล่ะ
โอ้ยปุ่นทั้งหลังมันขึ้นใหม่เหมือนค่ะ
ใส่
มองเก่าน่ะ
คุณบอ
มองเลือดลัดเลือดลัดเต็มอยู่
มีแต่ปลาดุกหน่อยเด้นาง
แม่นบ่
อุ้ยได้อีกแล้ว
นั่น
ปลาอย่างนี่ปลากระบอกนี่มองได้ละพี่น้องขนาดซ้ำนี่
ปุ่นนะคะ
อุ้ยนี่ปลากระบอกอีกตัวนึงสองโอ้ยขี้ตมดินเต็มหน้าแล้วบัดนี้สามนี่หากินแบบวิธีบ้านๆสี่ปลากระบอกปลาหนีแซ่บเจ้าหน้าที่แหละนั่ง
3 นาทีค่ะ
3 นาทีบ่
แม่นค่ะ
อีเล็กถ่ายกี่นาทีเนี่ย
บ่หูอันเก่าจักนาทีอันเก่าบ่หูจักนาที
เดี๋ยวอีกมุมนึงก่อน
แม่นค่ะเลือดลัดเลือดลัดอยู่อ้าว
อ้าวยังละมอด
สาดินใส่กัน
สาดินใส่ข่อยละพี่น้องบ่ได้มาพอกันโดน
ให้เราพากไปนำ
เอาสิมีอีกอยู่ด้วยเหรอนอนนี่เนาะปลาคอไงโอเคค่ะพี่น้องเมื่อยแล้วสิได้ไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะว่า
ปุ่นนะ
สิได้อาบน้ำล้างตัวโอเคนะคะ พี่น้องทำเพื่อ FC แล้วนะคะมาหาป่าหน้าเพลินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องจูนชาแนลด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะไปแล้วนะคะพี่น้อง บ๊ายบายถ่ายรูปให้ได้มา